ทำให้หน้าเรากระชับชุ่มชื้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับปุ้ยนะคะใน Five Club Channel เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะอยู่ในช่วงความสวยความงามกันนี่นะคะ วันนี้เนี่ยปุ้ยก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ปุ้ยชื่นชอบอยู่ตัวหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำตบตัวนี้ค่ะ ก็คือน้ำตบของยี่ห้อ Plantnery ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะกล่องน่ารักมากๆ ส่วนขวดตัวนี้ค่ะเขาขนาด สองร้อยมิลลิลิตร เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Plantnery mushroom relief treatment essence ที่ปุ้ยตัดสินใจแบบว่าอยากจะใช้น้ำตบตัวนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าแบบเราเริ่มอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกว่าผิวหน้าเริ่มมีปัญหามากขึ้นจากเมื่อก่อนอะไม่เคยแพ้อะไรเลยทุกคน คือแบบใช้อะไรก็คือใช้ได้ตลอด เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายเลยแต่ว่าหลังๆอะพอเริ่ม สามสิบ กว่าๆเนี่ยเริ่มใช้แล้วรู้สึกว่าแบบผื่นขึ้น แต่งหน้าก็รู้สึกว่าเปียวผื่นขึ้นเดี๋ยวแบบมีมีความแพ้เนี่ยบ่อยมากๆเลยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะต้องหาอะไรมาบำรุงที่แบบว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มมองหาก็เลยไปเจอตัวนี้มานะคะ ยี่ห้อ Plantnery ตัวนี้ค่ะ คือเขาแบบว่าดังมากๆนะคะ แบบโหแบบบางตัวเนี่ยคือเขาดังเรื่องสิวแบบขายเป็นแสนขวดเลยนะคะ ส่วนปุ้ยเนี่ยตอนนี้สำหรับตัวปุ้ยเองเนี่ยปุ้ยอยากได้แบบว่าการบำรุงที่ทำให้ผิวชุ่มชื้นและแข็งแรงเพราะรู้สึกว่าพอ สามสิบ กว่าๆเนี่ยผิวมันเริ่มแห้งกร้านนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นเท่าไหร่เวลาแต่งหน้าระหว่างวันเนี่ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยแป๊บเดียวเครื่องสำอางหลุดและคือเครื่องสำอางไม่ค่อยติดทนนานเลย แล้วก็รูขุมขนก็เริ่มกว้างนะคะปุ้ยก็เลยหาตัวนี้เนี่ยพอมาลองใช้แล้วคือแบบชอบมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่ปุ้ยเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเนาะแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ต้องออกไปเจอกับแดดมลภาวะอะไรมากมายแบบบางทีไปถ่ายแดดร้อนๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหัวหน้าแบบว่าโทรมเร็วมากผิวโทรมเร็วมาก ก็เลยรู้สึกว่าเออเอาตัวนี้แหละเป็นตัวช่วย
หลังจากที่ปุ้ยใช้น้ำตบเห็ดตัวนี้นะคะ ใน เจ็ด วันแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยละเอียดและนุ่มฟูมากขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้คือ texture ของเขานะคะ ก็คือจะเป็นออกน้ำส้มๆแดงๆนะจ๊ะ หยดน้ำตบที่ฝ่ามือเราประมาณ ห้าถึงหก หยดนะคะ แล้วก็ warm นิดนึงที่ฝ่ามือแล้วก็ตบลงบนใบหน้าของเราเลย
ทำให้หน้าเรากระชับชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำตบที่แบบว่าใช้แล้วคือ รู้สึกว่าเขาเนี่ยพอ เราตบไปบนหน้าแล้วเนี่ยคือซึมสู่ผิวรวดเร็วมากๆนะคะ และตัวนี้ก็คือเขามี micro ferment ซึ่งเป็นแบบตัวที่ว่าทำให้ซึมซาบสู่ผิวชั้นด้านในอ่ะได้แบบลึกมากเป็นแบบอนุมูลแบบเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก นี่ อันนี้เวลาปุ้ยทำปุ้ยชอบทำอย่างนี้ เหมือนกับว่าเกยหน้าขึ้นนะคะทำให้หน้าเรากระชับกระชับไปด้วยค่ะ อ่า เนี่ยแป๊บเดียวทุกคนมันแบบว่าซึม ซึมสู่ผิวหมดเลยนะคะอันนี้คือแบบหน้าแห้งมาก อันนี้ก็คือเหลือๆนิดนึงแล้วก็ตบคอเข้าไปนิดนึงด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งตัวน้ำตบเห็ดห้าสายพันธุ์ตัวนี้นะคะเขาเหมาะสำหรับคนที่อยากจะฟื้นฟูการสร้างผิวใหม่นะคะแล้วก็สำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วก็อยากให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นและช่วยกระชับรูขุมขนเนี่ยอันนี้คือเหมาะมากๆเลยค่ะคุณสมบัติของน้ำตบตัวนี้นะคะที่เด่นๆเขาเลยนะคะก็คือเขาเนี่ยมีคอลลาเจนและอิลาสตินก็คือเพิ่มความแบบกระชับเด้งดึงให้ผิวของเรานั่นเองคือพอผู้ใช้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือรู้สึกเลยว่าผิวจากที่แบบว่าเริ่มหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มแบบว่ารู้สึกแห้งมากๆเนี่ยก็คือทำให้ผิวเนี่ยนุ่มเด้งมากขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญสำหรับตัวนี้เลยก็คือคือปกป้องผิวจากมลภาวะสำหรับแบบว่าคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็คือเหมาะมากๆเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดฝุ่นควันถ้อยเสียต่างๆที่เราต้องออกไปเผชิญบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเนาะบางทีตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะแบบปกป้องผิวของเราได้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวเนี่ยเราก็ต้องปกป้องตลอดนะคะแล้วบางทีแบบเราอยู่คนที่นอนในห้องแอร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะคะและสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบช่วงเนี้ยผิวแห้งกร้านโดยเฉพาะคนอายุประมาณปุ๊บใกล้ๆสี่สิบเนี่ยคือมีความสังเกตได้เลยว่าผิวแห้งด้วยแบบไปกว่าเดิมเยอะมากๆเลยตัวนี้ก็คือทำแล้วเนี่ยมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่า love มากๆแล้วก็คงใช้ไปอีกนานเลยเดี๋ยวแบบว่าพอสักประมาณครบเดือนสองเดือนที่ใช้แล้วนะคะจะมารีวิวอีกทีนึงว่าผิวเด้งฟูมากขึ้นแค่ไหนนะคะ และในส่วนส่วนประกอบสำคัญของเขานะคะที่ปุ้ยชอบมากๆเลยก็คือแบรนด์ของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะเป็นทุกๆตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวที่เขาเอ่อมีขายก็คือเป็นตัวลดสิวหรือตัวแบบบำรุงอันนี้ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวน้ำตบนะคะซึ่งไปอ่านหลังกล่องเนี่ยคือเขาบอกว่าปราศจากพาราเบนแอลกอฮอล์นะคะแล้วสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือตัวนี้พอเห็นแล้วแบบตัดสินใจซื้อเลยทันทีค่ะและใช้แล้วก็ไม่แพ้เลยด้วยนะคะก็จบการรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะในเรื่องความสวยความงามของสาวๆอย่างเรานะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวไงคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาอีกหรือไปลองใช้อะไรมาแล้วเจ๋งมากๆอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะก็จะมาทำคลิปรีวิวกันอีกนะคะแทรกแทรกแทรกไปกับการท่องเที่ยวเพราะว่าสาวๆอย่างเราเวลาเราไปท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอและปัญหาที่ต้องเจอเลยคือเรื่องแสงแดดและลมนั่นเองนะคะทำให้ผิวของเราเดี๋ยวจะพังได้นะทุกคนก็ยังไงวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะปุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย